คือผมเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นละคุณจะไปฆ่าใครคุณไปยิงใครเก่งคุณมาท่าอะไร มันเป็นหน้าที่ของมึง ตำรวจต้องมีหน้าที่พวกนี้อยู่แล้ว พอเรามาอยู่โคราชเมืองมันใหญ่อาชญากรมันก็เยอะคดีมันก็เยอะที่ผมปีนตึกขึ้นไปเอามันมาพวกส่งมาม่าไงพวกส่งผู้หญิงข้าม
ค้ามนุษย์
มันมีผู้หญิงอ่ะยืนเกาะอย่างเงี้ยผมบอกว่าเฮ้ย คนนี่วะมันมีอยู่หินอยู่ก้อนหนึ่งกระดิกไปกระดิกมาผมก็ คุยนิ้วคน
พี่แล้วตอนขึ้นไปเขาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศตอนนั้นลูกน้องไม่เต็ม
ขับอย่างเร็วเลยมันรู้ว่ามีคนเกาะมันยิงผมตรงไหนผมก็ตาย ผมไม่ได้บอกผมหนังเหนียวแต่ก่อนผมตายมึงตายก่อนได้ไหม
ครับ ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์ ได้ของดี ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา ร่วมเป็นสะพานบุญได้ที่นี่
พี่หนุ่ม
ครับ
ประสบการณ์สอนให้เราเก่งขึ้น
ครับ
แต่ประสบการณ์ไม่ได้มาให้เราอวดตัวอวดตนว่าเราเก่ง อัตชีวิตของแต่ละคนเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยความสำเร็จเนี่ย บาดเจ็บกันมาทุกคนนะพี่หนุ่ม
ครับ
แต่บาดเจ็บมากว่าจะมีวันนี้ได้เรารอดมาเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลละ เพราะว่า เราไม่ได้ทำความชั่วมากแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ทำ เราไม่ทำความชั่วมากบุญกุศลที่ยังเหลืออยู่ก็ยังค้ำจุนเราได้
ครับ
ผมก็คิดในใจว่า ทำไมนะเราพยายามจะสื่อให้น้องๆรู้ว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เกลียดเราหรอก เขารักเรานะแต่ห้ามเขาโกรธเราไม่ได้ เราจับลูกคนนี้เราก็ต้องไปปล่อยลูกคนนั้นไอ้ที่ถูกปล่อยก็รักเราไอ้ที่ถูกจับก็เกลียดเราแต่มันก็เกลียดในช่วงตรงนั้นเอง ถ้าเขาเกลียดเราจริงๆเราจะอยู่ยังไงล่ะเห็นไหมจราจรเนี่ยฝนตกใส่เสื้อกันฝนไปจ้า คลิปวิดีโอออกมาตบมือให้เนี่ยนี่ไงเขาขอแค่ทำหน้าที่แต่ตอนเนี้ยตำรวจเราเนี่ยเสือกไปทำนอกหน้าที่ เขาสอนให้ไปดูว่าประชาชนเนี่ยเขาลำบากยังไงลูกเขาไปเรียนหนังสือมันไอ้พวกค้ายาเสพติดจะมาเอาลูกเขาไปยังไงเนี่ยคุณทำหน้าที่ตรงนั้นให้ได้สำเร็จก่อน ไม่ต้องมาทำความสะอาดอะไรบ้านให้ผมหรอกให้ผมรักเขาหรอกคุณดูไม่ให้โจรเข้าบ้านผมผมพอใจแล้ว <laughs> เท่านั้นเองสอง
หน้าที่ของคุณ
ลูกผมไปเรียนหนังสือคุณดูแลการจราจรให้ผมขอบคุณแล้วยกมือไหว้ผมอยากให้ของขวัญคุณละคุณอย่าไปทะลึ่งทำในเรื่องไม่ใช่เรื่องของเรื่อง นอกหน้าที่ของดีๆทั้งนั้นน่ะหน้าที่ของเราเนี่ยเขากำหนดไว้หมดแล้ว
ครับ พี่สมหมายครับเล่าเรื่องราวของชีวิตเนี่ยมาถึงโคราชแล้วนะมาถึงโคราชแล้วมีคดีอะไรน่าสนใจไหมพี่ที่นั่น
โคราชอ่ะ
เนี่ย
บางเรื่องพูดไป กลายเป็นว่าเราเนี่ยขี้โม้เปล่า ก็เหมือนที่พี่หนุ่มจะถามผมบอกอย่าไปบอกชื่อเขาเนี่ยที่ผมปีนตึกขึ้นไปเอามันมาใหญ่อ้าว
เฮ้ย พี่แล้วตอนขึ้นไปเขาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศตอนนั้น ลูกน้องไม่เต็ม
ก็ผมชุดเฉพาะกิจของป๋าบุญทินวงศ์รักมิตรก็ป๋าบุญทินเนี่ยท่านพูดเฮ้ยมันมาเฟียนะ เรามาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะปะทะอะไร
ไม่เฮียแกโอ้โหเบอร์หนึ่งเลย
ยิงอย่างเดียว ผมไม่รู้จักมันลองมันเป็นเจ้าพ่ออะไรอะ
อืม
แถวบ้านผมเนี่ยแถวบ้านนอกเนี่ยเขาเรียกว่าหัวหน้าโจร
อืม
เขาไม่ได้เรียกเจ้าพ่อ
อืมอืมอืม
กูเนี่ยรู้จักแต่นายกูอย่างเดียวกูไม่รู้จัก <laughs> เพราะโคราชไม่มีเจ้าพ่อ โคราชมีแต่เจ้าโม
เออ
เวลาผมจะทำงานอะไรผมก็ไปกราบย่าโม
เออ
ย่าโมคุ้มครองตลอด
ครับ
ป๋าบุญทินดังผมก็ไปลากมันลงมาเลยผมปีนเลยเข้าก็ไม่ได้มันล็อกหมดเลยปีนไหมเนี่ยปีนขึ้นไปอีก 3ชั้น
แกทำอะไรอยู่พี่เล่นไพ่
เล่นไพ่เล่นกันไพ่เลยลากลงมาเลยได้ดูไปดูรูปตรงใส่กุญแจมือเลยไม่พูดถ้าคำเหงื่อแตก
เออ เออ ตอนนั้นพี่ยัง
ผมร้อยตำรวจโท
เป็น เป็น
ผมร้อยตำรวจโท
ในพลเขายังไม่กล้าจับเลยนะ
ไม่สนเลยไม่สนเลย นี่ทำไม
พี่แล้วเรียบร้อยแล้วใส่กุญแจมือแล้วถึงรู้เลยว่าเขาเป็นใคร เหรอ
เข้าใจคำว่าเถ่าชิวไหม มีหน้าที่เสิร์ฟตังให้คนนู้นคนนี้เขาอะ
ทำไม เออ เออเออ
มีมันถึงมีเรา
อืมอืม
คิดแค่นั้นไม่ได้นั่นหรอก
อืม เจอของจริงเข้าแล้วเฮียเจอของจริงเข้าแล้ว
ข้าราชการเนี่ยไปให้ค่าพวกนี้ไว้สูงเขาไม่มีข้าราชการคอยคุ้มกับบาลไม่มีทางหรอก
ครับ
คุณ
อืม
ถ้าสั่งผมยิงผมยิงจริง ผมอ้าวยิงเนี่ย
จริงเหรอพี่ <laughs>
ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาคำสั่งต้องศักดิ์สิทธิ์เขาต้องรับผิดชอบแล้วคนอย่างป๋าบุญทินนะสั่งอะไรไม่เคยไม่รับผิดชอบ เขาจะพูดกับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเลยว่าผมสั่งเอง
เออผมทำตามหน้าที่
โทรศัพท์คุยกับรัฐมนตรีมหาดไทยว่าผมสั่งเอง
เออ
เด็กไม่เกี่ยว
เออ
ผมได้ยินกับหูเลยโทรศัพท์คุยกันเนี่ย
อืม
หาว่าอย่างนี้ผมสั่งเอง
อืม
ผิด ลงโทษผมย้ายผมเลยไม่มีใครกล้าย้ายสักคน
อืมอ้าวทำไมอ่ะ
เอ้าใหญ่ไม่กลัวไม่ก็มึงมีอำนาจกูมีปืนอ่ะมา
เหรอ
เอาดิไม่เห็นน่ากลัวเลยทำไมอ่ะ
พูดพอๆนะ
ต้องของจริงอ่ะ
โอ้ป่าบุญทีนี่เคยได้ยินชื่อว่าของจริงเหมือนกัน
ไอ้แล้วรักไม่มีดูนี่อินทรีย์สารตัวจริงผมเคารพมาก
เออเออเออ เออ ของจริงของจริงเออ
ไม่เคยนั่นเลย
เออ
คือเป็นข้าราชการเนี่ยเราเป็นข้าราชการเราต้องทำให้ชอบให้โชคให้ควรไม่งั้นบ้านเมืองประชาชนจะนับถือเราเหรอ
พี่สมหมายแล้วพอหลังจากนั้นนะพอจับผู้ยิ่งใหญ่ท่านนั้นนะแล้วพอสุดท้ายพอไปดำเนินคดีก็เขาก็ปล่อยตัว
ใช่ก็มันคดีเช็ค มันคดีเช็คไงแต่เราถือว่าคำสั่งผู้บังคับบัญชาสูงสุดเป็นคำสั่งแล้วก็ในเมื่อกติกาสากลก็คือกฎหมายทำอะไรมึงไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
<laughs> เอา อืม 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 อืม
เดี๋ยวธรรมชาติทำเอง
อืมโอ้โหนี้ดีมากพี่มันเป็นกฎแห่งกรรมนะพี่นะ
ธรรมชาติทำเองแล้วธรรมชาติจะดลจะส่งเทวดามาช่วยเราเองไม่ต้องกลัว
อืมอืม เออ เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองคุณดีพี่
นั่นแหละผมไม่รู้นะ ผมนี่จะไปที่ไหนเนี่ยนะผมจะต้องไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ผมจะไปกราบหมดเลยว่าผมไม่มีอะไร ย่าจ๋าย่าจ๋าย่าเมตตาลูกนะอย่างเงี้ย
ผมมาทำหน้าที่ ครับ ครับ
นั่นแหละเราจะพูดอย่างเงี้ยเพราะชีวิตผมเนี่ย
อืม
กับความตายเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
อืม
ผมเนี่ยตายมาหลายรอบแล้ว
ตอนไหนบ้างพี่ที่บอกว่าเคยตายมาแล้วเนี่ย
พี่เป็นโรคตับอักเสบ
อืม
พี่ไม่รู้มาก่อน
อืม
ช่วงนั้นเป็นรองสารวัตรเป็นนักสืบไปกวาดล้างมันมีคดีปล้นรอยต่อแถวภูพานหรืออะไรเงี้ย
ครับ
หรือจังหวัดเลยตอนนั้น
ครับ
มันมีปล้นไอ้เนี่ยปล้นผู้กำกับย้ายมาใหม่
โอ้ปล้นตำรวจเลยเหรอ
มันเป็นปล้นเราก็
อ้าวนี่เหิมเกริมนี่
แล้วป๋าบุญทินก็สั่งการก็นั่นนะเราก็ไป
เออ เหิมเกริมนี่
เรากลับมามันไม่รู้ไปติดที่ไหนมา
อืม
ไม่มีแรงก็ไปหาหมอตรงนั้นไวรัสตับอักเสบบีเป็นใหม่ๆ
ครับ
เดินไม่ได้เลยพี่ เมียพี่ก็บอกว่าพ่ออย่าตายเนาะ พี่ก็ยิ้ม กูจะไปห้าม <laughs> นอนแรงก็ไม่มีนะแรงก็ไม่มี
เออ
กินได้แต่มาม่า
เออ
นอนนะ กูจะไปห้ามไหนมันจะตายเอาวะตายก็ตาย
เออ
ก็ไม่พูดอะไร
ฮะ
ก็รอดมา
เออแล้วเคยโดนบ้างไหมพี่ปฏิบัติหน้าที่มาเนี่ยโดนไหม โดนเหตุการณ์ไหนพี่
โดนลูกน้องยิงเนี่ยแหละ โดนมันพลาด
ยิงมาโดนละเออ
มันพลาด
ชุลมุนนะมันชุลมุน
ไม่เข้าโดนลูกน้องตีก็โดนลูกน้องเนี่ยมันตู้เขาไงเราก็นั่งอยู่พอดีมันก็ตู้ปั้มกันตัวก็ไม้คมแฝกมันก็ตีเข้ามาเนี้ย
โอ้
คู่ไม้พี่วันนั้นน่ะพี่เพิ่งไปรับไม้คมแฝกมาจากเรือนจำโคราชพี่จ้างเรือนจำทำเพื่อพี่คุมสายตรวจไง
ครับ อ่า ครับ
ก็เลยไม้มาฆ่ามันหนักขนาดไหน
เออ
มันไปจับไงเพราะพี่อยู่สายตรวจอ่ะ
เออ ครับ
พี่ก็เอามันก็เพื่อตามด้วยมันตีผิด ตีกันผิดอ่ะ
โดนแล้วแข้ง
โดนพี่เนี่ยไม้หักเลย
โอ้โหแล้วขาล่ะ
พี่เนี่ยลูกน้องร้องไห้เลยนะ
ฮะ
ว่า
ตีนายแล้ว
นาย
เออ
ผมบอกกูไม่เจ็บ
เออ
มันบอกเป็นไปไม่ได้ไม้มาฆ่าเนี่ยมันหนักจะตายไปพี่หนุ่มยาวขนาดเนี้ย
หัก เออเออ
กับเหมือนกระบองอ่ะ
ครับ
แล้วตีแล้วหักครึ่งอ่ะ
เออ ขาพี่ต้องหักแล้ว
อย่างน้อยกระดูกต้องแตก
ใช่
เฉยไม่รู้เรื่องนั่งเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่อง ทำไปก็ตีมันก็สู้นะก็สู้นะ
อืม
โคราชก็อยู่โคราชนานมากนะ
ครับ
คดีที่น่าเล่าแล้วก็เป็นเรื่องที่ผม เจ็บปวดมากที่สุดคือคดีตึกถล่ม
ตึกถล่มที่โคราชนะ
ใช่ คือผมเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นละคุณจะไปฆ่าใครคุณไปยิงใครเก่งคุณมาท่าอะไร
อืม
มันเป็นหน้าที่ของมึง
อืม
ตำรวจต้องมีหน้าที่พวกนี้อยู่แล้วแต่หน้าที่อันเนี้ยมันเป็นหน้าที่นอกเหนือเราคือช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บ
ถูกต้อง
ขับรถไปเนี่ยพี่หนุ่ม
ครับ
ตรงแยกมันจะเป็นตรงแยกขวามือจะเป็นโรงแรมใช่ไหมโรงแรมวันนั้น10
ครับ
โมงเช้าเนี่ย เฮ้ยโรงแรมนี่หายไปไหนวะ
เออ
มันเป็นเหมือนหมอกควันเต็มไปหมดเลยพี่หนุ่มเต็มไปหมดเลย
ครับครับ
ผมกับลูกน้องเพราะผมเรียนตอนวันนั้นเราจะไปเรียนนิด้า
อ๋อ
ก่อนจะไปเรียนนิด้าเนี่ยก็มีอาจารย์เนี่ยเขาพักที่นั่น
ครับ
ก็จะไปดูว่าเข้าเวรดูว่าอาจารย์ทานกับข้าวยังอะไรเงี้ย
ครับ
เฮ้ยหายไปไหนไปโอ้โห เข่าอ่อนแล้ว
อืม
พี่หนุ่มผมช่วยประมาณ20ชีวิต พี่หนุ่มเห็นไหมว่ามันจะ มีเสาอยู่เสาหนึ่ง
ฮะ
เสานั้นน่ะเป็นเสาที่สำหรับติดตั้งลิฟต์
ครับ
ไอ้ข้อต่ออย่างเงี้ย
ครับ
มันมีผู้หญิงอ่ะยืนเกาะอย่างเงี้ยแล้วข้างหน้าหายไปหมดเลย
โอ้โห
ผู้หญิงเนี่ยยืนอย่างเงี้ย แล้วน้ำเนี่ยมันก็ใส่ศีรษะเขา
เออ
ก็เกาะอย่างเงี้ยผมบอกว่าเฮ้ยคนนี่วะ ผมหันไปผมก็ไปเจอบันได
ครับ
ผมก็เสือกขึ้นไปแล้วผมวิ่งขึ้นไปปุ๊บ ผมก็กอดครับผมก็ตบเขานะให้เขาเรียกสติ
เออ
หัวมันเรากำลังบ้าเลยอ่ะ
เออ
หัวผมก็กอดไว้แล้วผม เหมือนในนั่นเลยสไปเดอร์แมนน่ะพลืดไม่ได้นั่นเลยทีเดียวถึงเลย
ลูด
ลูดไปเลยแล้วเราก็อีกทีนึงก็มาดู มันมีแต่เท้าคนอ่ะเพราะมันถูกตึกบีบ
เออ
เหลือแต่ครึ่งตัว
ครับ
แล้วเป็นครูอาจารย์ทั้งนั้นเลยที่ตายอ่ะ
โอ้โห
แล้ว ผมเนี่ยนะ
อืม
เห็นปุ๊บเนี่ย เฮ้ยหินมันเป็นอะไรวะ มันมีอยู่หินอยู่ก้อนหนึ่งกระดิกไปกระดิกมา
ครับ
ผมก็คุยนิ้วคน
เออ
ผมลุงพอดึงขึ้นมาได้นะมันไอ้นี่เป็นช่าง
ฮะ
เฟอร์นิเจอร์ เขากำลังปบตึบแต่งนะแม่จ๋าแม่จ๋าตะโกนลั่นนะมันบ้าไปเลย
ครับ ตกใจ
เราดึงขึ้นมาแล้วก็ผมก็ไปช่วยมาเยอะแยะเลยนะช่วยมาเนี่ย
คือตึกถล่มลงมาแต่ยังไม่ได้ทั้งหมดถูกไหมฮะพี่
คือมันถล่มแต่มันคล้ายๆว่ามันพร้อมจะยุบไง
มัน มันพร้อมที่จะถล่มลงมาอีกรอบอ่ะ
มันเดี๋ยวนั้นเลยเราไปเนี่ยสดสดยุบสดสดเลยเนี่ยก่อนใครเลยแต่ผมเนี่ยประทับใจสองพี่น้องนี่มากเลยท็อปกับไทยเนี่ย
อืม เออ
พี่หนุ่มสองพี่น้องนี่ไม่เคยกลัวตายเลยผมเห็นนะตาใครจะว่าไงนะผมไม่รู้จักกันมาก่อน
เออ เออ
ผมไม่ได้อะไรคนทำความดีมันต้องประกาศให้โลกรู้ดิวะ
อืมอืม
ฮะเก็บไว้ทำไมคนดีอ่ะ
ครับ ถูกต้อง
มัวแต่เก็บความดีไว้ใครจะรู้เล่าปะโทษคนเนี่ยไม่ชมตอนมีชีวิตอยู่ไปชมตอนตายทำไมบ้าเปล่า
ครับ อืม
ลงไปข้างล่างเนี่ยนะมันมีผู้หญิงที่ต้องถูกตัดขา
ฮะ
เขาต้องเอาน้ำเกลือไปเสียบ ปุ๊บเนี่ย โนนให้กำลังใจเป็นวันน่ะ
เออ เออแล้วจะตึกจะถล่มลงมาเปล่าก็ไม่รู้
แล้วคานมันก็อย่างเงี้ยตึกจะถล่มตอนไหนไม่รู้ถล่มมาเขาก็ตาย
อืม เออ แน่นอน
คนเนี่ยเวลามันมองอะไรนานๆเนี่ยมันจะมองเหมือนตึกเคลื่อนไหวได้นึกออกไหม
ฮะฮะฮะ
พอถึงเวลาก็ ตึกเอียงตึกเอียงพวกนี้ก็จะวิ่งขึ้นมาพี่หนุ่มลองคิดดูแล้วก็วิ่งลงไปเขาได้อะไรจากการตายบ้างเล่าแต่เขาได้ความสุขจากการช่วย
เออ เออ อืม
นี่ไง ผมบอกไงถ้าผมมีโอกาสผมจะพูดเรื่องนี้กับว่าเขา หน้ากราบหัวใจมากเนี่ย
อืม เขาสุดยอด
ใครผมไม่รู้จักว่าเขาเป็นยังไงดีที่สุดยังไงคนไม่มีใครดีที่สุดหรอกครับพี่หนุ่ม
ครับ ครับ
เอาพอดีพอดีพอแล้ว <laughs> ตำรวจเนี่ย ที่สำคัญที่ควรทำคือ รักประชาชนมากๆเขารอเราช่วยอยู่
อืม อืม
มีโอกาสแล้วอย่าทิ้ง
ครับ
จะพูดว่า รู้ดีกูทำก็ดีอะไรเงี้ยเสียเวลาอย่าพูดเพ้อเจ้อ
ทำเลยดีกว่า
ทำเลยทำไม่ได้ทำไม่ได้เยอะทำได้สักครั้งสองครั้งก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำใช่ไหมตำรวจเนี่ย
อืม ครับ
พี่หนุ่ม มีคนเก่งเยอะ
ครับ
พี่ถามว่า อยากรู้ว่าเวลาใครยิงกันแล้วทำไมตำรวจ
กรุงเทพ
นครบาลเก่งที่พายเลย
เออเออ
เก่งไง เราก็อยากรู้เราจะได้ไปทำในพื้นที่เรา
อ๋อเราอยากรู้ว่าเวลามีคดี
พี่หนุ่มผมเนี่ยตำรวจสุรินทร์
เออ
แม้ไม่ได้มีคดีอย่างนี้หรอกจะไปสืบรู้ได้ยังไงมีแต่ป่ามีแต่อะไรมีแต่เขมรมีอะไรเงี้ย
เอ อ เออ เออเออ เออ เออเออ
ไปลบกันอย่างงู้นได้จะไปสืบอย่างนี้มันจะมีอะไรให้สืบเราพอเรามาอยู่โคราชเราก็ต้องเมืองมันใหญ่อาชญากรมันก็เยอะคดีมันก็เยอะ
เออ เออ อืม อืม อืม
แล้วเรามาทำงานหน้าที่สืบสวนแล้วเราเป็นนายตำรวจเนี่ยเราไม่มีทักษะเลยอ่ะ
เออ
เราต้องไปขอครูบาอาจารย์สืบเหนือสืบใต้เนี่ยเขาสอนเรา
โอ้พี่ขยันเนอะ
เอ้า
นี่อยากเรียนรู้ตลอดเวลาเลยนะเนี่ยเออนี่ด้าก็เรียน
คืออยากเรียนรู้ไงอยากเรียนรู้ ก็ให้ทำอะไรทำหมดอ่ะไปนอนกับเขาอ่ะนอนใต้โต๊ะใต้อะไรเนี่ยพี่ๆเนี่ยจริงๆก็อยู่ในห้องทำงานเขาเนี่ยแหละ
เออ เฮ้ยเดี๋ยว อยากได้วิชาสืบเหนือ
ใช่ ก็ไปอยู่เนี่ยถึงเวลา
สืบใต้ไปเป็นเด็กวิ่งซื้อของให้เขาอย่างเงี้ย
ได้ก็เนี่ยทำให้ทำมันก็ทำหมดเนี่ย
โอ้โห
บอกสอนพี่สอนผมหน่อยผมไม่รู้ก็ขอเขาแล้วพวกนี้นะงานกรุงเทพงานมันเยอะอาชญากรเยอะ
เออ ครับ ครับ
พวกนี้เขาบ่มเพาะ
อืม
คลังความรู้เยอะแยะไปหมด
ครับ ครับ
เราอยู่บ้านนอกเนี่ยเราว่าคดีอะไรหลายๆอย่างที่เราทำว่าแน่แล้วคนละเรื่องเลย คนละเรื่องคนละเรื่องโดยสิ้นเชิงพี่หนุ่ม
คนละชั้น ก็เมืองหลวงก็พูดได้ง่ายว่าอาชญากรก็เก่งกว่าตามภูธรถูกไหม
เอาเงี้ยผมถามเงี้ย
ครับ
เฉพาะพนักงานสอบสวนเนี่ยคุณก็สู้เขาไม่ได้ละ
ครับ
เขาต้องทำงานไว สอบเก่งประเด็นต้องมีอะไรต่างๆเนี่ยถึงจะออกหมายจับได้ไม่งั้นศาลไม่ออกให้
ครับ อืม
ไม่ใช่หมูมาอยู่ที่เนี่ยใครบอกว่าอยู่กรุงเทพไอ้เรื่องความสุขก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่เรื่องความสามารถก็ต้องยอมรับเขาต้องชมเขา
อืมอืม
คือไม่ไปกินไม่นอนไม่เท่าถ้ำฤาษีไม่มีวิชาจริงไม่รู้หรอกเขาคิดยังไงไม่มีใครส่งมาหรอกเราก็ต้องออกตังเองอะไรกันเนี่ยแหละ เนี่ย
อ๋อเหรอไปขอความรู้แล้วไปอยู่อย่างนั้นนะ
มันถึงเป็นการสร้างเครือข่ายผมเนี่ย
ครับ
ที่สามารถจับไอ้เล็กลำตะคองไง
อ่า ลำตะคองก็อยู่โคราชดิ
ไหนไอ้เล็กลำตะคองชื่อแก๊งไอ้นี่ไงแก๊งพวกส่งมาม่าไงพวกส่งผู้หญิงส่งผู้หญิงข้าม
เออ ค้ามนุษย์
ค้ามนุษย์ไอ้พวกนี้สมัยก่อนมันไม่มีค้ามนุษย์นี่พวกนี้มันส่งมันเป็น
ไอ้เล็กลำตะคองเนี่ยเป็นเอเย่น
เอเย่น เย่เย่นเลย
ส่งผู้หญิงไปค้าที่ไหนพี่
นี่ไงญี่ปุ่นเกาหลีนี่ไง
อ๋อเหรอ
รายใหญ่เลยครับนะ
เขาก็ใหญ่เลยดิ
ใหญ่เลยนั่นแหละ
มาเฟียใหญ่เลย
แล้วมันมีก็เดี๋ยวมันมีผู้หญิงถูกฆ่าที่ เขาใหญ่ไง
เฮ้ย
เล็กลำตะคองคนฆ่า
เอาเราไปฆ่าเขาทำไมอ่ะ
ก็อ้าวก็มันในเครือข่ายมันไง
ไม่ยอม
ไม่มีปัญหากันฆ่าทิ้ง
ดื้อ อ่า นักเลงใหญ่นะนั่นน่ะ
ก็ ผมต้องตายอยู่แล้ว ยิงผมตรงไหนผมก็ตาย
อืม
ผมไม่ได้บอกผมหนังเหนียวแต่ก่อนผมตายมึงตายก่อนได้ไหม
ครับ เออ หวดก่อน
กูหวนมึงก่อนเอาดิ
แล้วพี่ก็ใช้วิชาที่ไปร่ำเรียนจากสืบเหนือสืบใต้เลย
ก็เนี่ยล่ะเล็กลำตะคองเนี่ยพี่เนี่ยเป็นคนส่งสัญญาณให้เลยว่ามันอยู่ไหนเพราะคนพวกนี้เป็นครูผมเขาอยากให้งานผมพี่เขาก็ เดี๋ยวกูดูให้
เออ
เขาอย่างเงี้ยปุ๊บพวกนี้เขาเก่งคือครูที่ผมเคารพเนี่ยคือเนี่ยพวกสืบเหนือสืบใต้พี่ๆนั่นแหละอย่าให้บอกชื่อเลยหลายคนก็เสียชีวิตไปแล้ว
เอ่ยได้นะพี่ก็อยากจะ
หลายคนก็เกษียณไปแล้วแต่คุณภาพสูงมาก สูงมากเขาเช็คแป๊บเดียวเฮ้ยตัวแม่งอยู่นี่คอนโด
เฮ้ยพี่ เราอยากจะรู้ว่าไอ้เล็กลำตะคองอยู่ไหนได้เช็คแป๊บเดียวเองเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเช็คให้ปึ๊กไม่มันอยู่คอนโดคอนโดไหนพี่เดี๋ยวกูพาไปมึงวางจุดเขาก็บอกไอ้หมายกูไม่เฝ้าให้นะมึงเฝ้ากันเองนะโอเคครับพอปุ๊บเนี่ยมันถึงง่ายไง
อืม
งานเนี้ยได้เพราะครูบาอาจารย์ สายสืบเหนือ
เออ พี่เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นพอไปดักที่คอนโดเลยไงต่อ
ณวันที่จับกลุ่มมันเนี่ยมีแต่คนนึกว่าเราถ่ายหนัง
ฉากนี้
นอนก็ไม่ได้นอน
อืม
ข้าวก็ไม่ได้กินกินขนมปังกับน้ำ
ครับ
ขยับก็ไม่ได้
ต้องเฝ้า
ฉี่ก็ต้องฉี่ในกระป๋องในขวดเพราะมันออกจากรถไม่ได้เพราะรถจอดปุ๊บมันต้องล็อกเลยเราก็เปิดกระจกหายใจแค่นี้อยู่กับลูกน้องสองคนคอยผลัดกันดู
ใต้คอนโดเขา
ไม่ใช่ข้างนอกใกล้ใกล้มันไอ้นี่ระแวงมันระแวง
ข้างนอก เออ เออเออ
เราก็มีสองจุดคือใกล้จุดหนึ่งกลางจุดหนึ่งไกลจุดหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้ามันหลุดตรงนี้ก็ตรงนี้มาไง
ครับพี่อยู่ตรงไหน
ลูกเนาะที่อยู่ตรงกลาง
พี่อยู่ตรงกลางเออ
มีลูกน้องเป็น backup อยู่ข้างหลังอีกคันนึง
ครับ
ปุ๊บนายหลุดแล้วหลุดแล้วผมไม่จะ
เอา
รถมันหายไงก็นั่นไง ถีบหายแล้วอีกคันนี้ซอยมันก็เหมือนถอยเข้าบ้านคุณเนี่ย
ฮะ
มันไม่ใหญ่
ครับ
เพราะนั้นรถมันจะติดหน่อยช่วงนั้นก็หันไปอ้าวไอ้เล็กนี่มันก็ขับอย่างเร็วเลยมันรู้ว่ามีคนเกาะมัน
เออ อ๋อ
พี่ก็เลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้มันต้องตีวงอ่ะสวนกันเงี้ยเราก็พุ่งใส่ไปเลยกระบะหลังเลย
เออ เออเออ เฮ้ยเดี๋ยวพี่
คนเดียว
มันเหมือนในหนังฮอลลีวูดเลยนะ
นี่เลยให้ทำอีกทำไม่ได้นะ
<laughs> เล็กลำตะคองมานี่รถพี่สวนมาอย่างนี้ พี่จากกระบะฝั่งนี้
หัวกับหัววิ่งชนกันเงี้ยนะหัวกับหัววิ่งชนกันเราก็โดดใส่เลย
โดดข้ามไปรถเขาเลย
กระบะหลังหล่นนั่งตึ๊บชักปืน11มาได้เคาะกระจกเลยมึงหยุดแล้วทำเงี้ยมึงหยุด มันก็ยกมือไหว้มันก็ยกมือไหว้เงี้ยมันหันมายกมือไหว้ยกมือไหว้แล้วพอมันหยุดปุ๊บพอลูกน้องปิดได้ล็อกได้ผมก็ถามอยู่ว่าทำไมไม่หยุด ลูกพี่ให้ผมตั้งหลักหน่อย
ก็คือพอบอกมึงหยุด
ให้บอก มันไม่สู้มันไม่สู้มันไม่แล้วเพราะเราดูแล้วเนี่ยปืนมันก็ไม่มี
กว่ามันจะหยุดอีกสักพัก อ๋อ
แล้วโอ้โหจะหวดกับคนทั้งทีตาไม่ไวได้ไง
เออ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 
ไม่มีก็ ไม่สู้ผมไม่
ครับครับ
มันอย่างเงี้ยโอเคเราก็จับมาแค่นี้
อืม
นั่นแหละก็ผมบอกแล้วไงพี่หนุ่ม
อืม
ถ้าไม่รู้จักสมหมายไปรู้จักซะ
อืม ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ